เรือนไม้ Camry ACV40 เรือนไม้ไฟไม่ค่อยสว่าง รูปนี้ครับเรือนไม้แบบนี้นะ เนี่ยทำการถอดออกมาครับเนี่ยมาดูหลอดไฟครับอันนี้คือหลีสุดนะ หลีสุดจะบอกว่าค่อยสว่างนะนี่เร่งแสงสว่างสุดละ สว่างสุดแล้วนะแต่อันนี้ทำการเปลี่ยนหลอดนะจะบอก ตอนนั้นได้สีดวงนะ6ดวงนั้นมี2ดวงด้วย นะครับจะพบว่าสว่างมากเลยนะ อันนี้ทำการประกอบนะครับประกอบคือพบว่าสว่าง คือเดี๋ยวว่า Camry ACV40 หลังเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ สว่างสวยเลยนะครับ มาหลีได้นะหลีแสงได้ นี่หลีแล้วนะ ดีสุดแล้ว เราเร่งแสงได้นะครับ อันนี้กล้องมาปรับแสงนะครับ อันนี้หลีสุด เร่งสุดแล้วแม่ครับสว่างมากเลยนะกล้องมาปรับแสงแก้ไม่ทัน นะครับเป็นไมค์ Camry ACV40 นะครับเปลี่ยนหลอดไฟเรียบร้อย